ครอบครัวเก่าของบูบูต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงตลกพิธีกรที่หลายคนรู้จักกันดีค่ะสำหรับสาวตุ๊กกี้สุดารัตน์หรือตุ๊กกี้ชิงร้อยชิงล้านเจ้าตัวโดดเด่นและโลดและในวงการมานานแล้วเลยค่ะซึ่งข่าวทางด้านลบด้านบวกก็มีมามากมายแต่เธอก็ผ่านมาได้ทุกครั้งเพราะว่าได้กำลังใจดีๆจากคนรอบข้างและแฟนคลับที่คอยสนับสนุนเธอนั่นเองซึ่งวันนี้นะคะทางทีมงานก็ไม่พลาดค่ะพาทุกท่านมาติดตามเรื่องราวซึ่งต้องบอกว่าก่อนหน้านี้นะคะก็มีประเด็นดราม่าเกี่ยวกับสามีของเธอปัจจุบันนี้ละค่ะที่เคยมีภรรยาและมีลูกมาก่อนในขณะที่สาวคนหนึ่งก็ได้ออกมาประกาศว่าเธอเป็นแฟนเก่าของสามีตุ๊กกี้ด้วยความที่คบกันมาตั้งแต่สมัยวัยรุ่นและฝ่ายชายขอแยกทางไปหาทุนที่อื่นทำให้เราต้องห่างกันจนกระทั่งเลิกลากันไปในที่สุดแถมมีลูกชายด้วยกัน1คนเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ลูกชายติดต่อพ่อไม่ได้อีกทั้งยังไม่ส่งทุนรายเดือนให้เหมือนแต่ก่อนจึงทำให้อดีตภรรยาไม่พอใจที่เธอต้องรับผิดชอบเพียงคนเดียวและวันนี้ทางทีมงานไม่พลาดพาทุกท่านมาเปิดภาพหน้าและลูกชายของอดีตสามี ผู้หญิงรายดังกล่าวจะเป็นแบบไหนมาชมภาพไปพร้อมๆกันค่ะ